Tutorial นี้จะมาสอนการใส่เงาแบบ Reflect ให้กับผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือการใส่เงาสะท้อนให้กับผลิตภัณฑ์ เทคนิคนี้เป็นที่นิยมมากในผลิตภัณฑ์ในหมู่ IT ในหมู่ Beauty หรือ Cosmetic นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือตัว Product ที่เรา die cut มาแล้วนะครับ เป็นไฟล์ PNG หรือว่าเป็นไฟล์ Photoshop ที่ลากเข้ามา พอเรามีตัวนี้แล้วให้เรา Copy โดยการกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เพื่อ Copy ชิ้นที่อยู่ด้านบนเป็นชิ้นของ Product ชิ้นที่อยู่ด้านล่างเป็นชิ้นของเงานะครับ ทีนี้ให้เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา โดยสี่เหลี่ยมนี้เป็นสี gradient ขาวดำ และให้เราไล่ขาวอยู่ข้างบน ดำอยู่ข้างล่าง แต่จะเห็นว่า gradient ตอนนี้ของเรายังไม่เป็นสีดำสนิท เพราะฉะนั้นเรามาปรับ gradient ตรงนี้นะครับ จิ้มไปที่สีดำ แล้วให้เราเลื่อนแถบสีดำนะครับ มาประมาณครึ่งหนึ่ง ทีนี้ให้เราเลือกทั้ง Product ที่เป็นเงา แล้วก็ตัว Gradient อีกทีหนึ่ง แล้วมาจิ้มที่ Opacity เลือก Make Mask นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ Reflect ของ Product ที่มันกระทบลงพื้นแล้วนะครับ ถ้าเราอยากแก้ระยะการมองเห็นของเงานะครับ ให้เรามาที่ Opacity อีกทีหนึ่ง แล้วเลือกที่จิ้มที่แถบ Gradient ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลื่อนปรับมันอีกทีหนึ่งก็ได้ สีขาวนะครับก็คือ สีที่จะทำให้เราเห็น Product ที่เป็นเงา ยิ่งสีขาวเยอะ เราก็จะยิ่งเห็น Product ชัด ยิ่งสีขาวน้อย เราก็จะเห็น Product ได้น้อยลง ตามเงาจริงๆ มันก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ไม่ให้มันหลอกตาเกินไปนะครับ พอเราได้ที่ต้องการแล้วกด opacity นะ แล้วก็กลับมาเลือกที่ object ตัวนี้อีกทีหนึ่ง เท่านี้เราก็จะได้เงา reflect ของ Product มาแล้วนะครับ การวาง Product ที่มี reflect ลักษณะนี้ เรามักจะวางกับพวก Modern Background หรือว่า Clean Background เพื่อ represent ถึงความใหม่ ความน่าสนใจ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เวลาที่สมมุติว่าเราอยากให้ Product ดูลอย เราแค่ยกตัว Product ขึ้นมา แต่จะเห็นว่าตรงนี้มันขาดนิดนึงนะครับ เรากลับมาแต่งได้เหมือนกัน เพราะว่าเราลาก gradient ไปไม่สุดนะครับ แล้วก็ทุกครั้งเลยถ้าเราอยู่ในโหมด gradient นะ เราจะแก้ได้เฉพาะ gradient อยากกลับมาแก้ที่ Object ก็คลิกที่ Object นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่า Product เราอะมันดูลอยแล้วนะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้ผมจะเสริมเรื่องของ ถ้าสมมุติว่าเราอยากใส่เงาเล็กๆล่ะ เพราะว่า Product เมื่อมันมีแสงมันจะต้องมีเงาใต้ Product เล็กๆนะครับ ผมก็จะใช้ Gradient ตัวขาวกับดำอยู่ดี เลือกเป็นที่ Circle Gradient นะ ผมจะให้สีดำอยู่ข้างใน สีขาวอยู่ข้างนอก แล้วก็ผมซูมเข้าไปก่อน แล้วผมจะบี้ Gradient ตัวนี้ ให้มันดูเล็ก เล็กกว่านี้อีกเนาะ ผมจะให้มันเป็นเงาแบบแค่จางๆเลย เลือกตัวเงาตัวนี้อยู่นะครับ มาที่ opacity ปรับเป็น multiply แล้วก็อยากให้เงาเล็กกว่านี้อีกเนาะ เห็นแบบแค่แบบนิดๆนิดๆหน่อยๆเลย เพราะว่า Product เรามันลอยอยู่ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ